สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต patch ใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ 3 สิงหานี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูอัปเดตก่อนดีกว่านะคะ ว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะสำหรับ patch นี้นะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดการอัปเดตประจำวันที่ 3 สิงหาที่จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าเนาะว่ารายละเอียดจริงๆ ที่มันอัพเข้ามาจริงๆอ่ะมันมีอะไรกันบ้างนะ อันแรกนะคะจะเป็นศึกผนึกกำลังหมู่เกาะทรอปิคอลโซดานะคะ อันนี้เราสามารถที่จะรวมพลังกับเพื่อนๆเนาะเพื่อปราบเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งขณะที่เราไปสำรวจหมู่เกาะทรอปิคอลเนาะ อันนี้เราไม่มั่นใจว่าเราจะไปขอยังไงนะ หรือว่าอาจจะไปขอยืมตัวสักตัวหนึ่งแล้วก็เอามาลงทีมหรือเปล่า เดี๋ยว ถ้าเราได้ลองเล่นแล้วอัปเดตแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ และอีกอันนะในการปลดล็อกศึกผนึกกำลังอันนี้เราอาจจะต้องไปเล่นโหมดสำรวจพวกประกาศจับพวกอารมณ์ arena นะ ตามนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีพวกรับรางวัลต่างๆนะ การอัปเดตถัดไปนะคะ จะเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาถึง 2 ตัวด้วยกันนะสำหรับรอบนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็นคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะ เป็นคุกกี้ระดับ epic นะคะ เป็นสายซุ่มโจมตีนะ ก็ไม่รู้นะรอบนี้ถ้าเราจะไปสุ่มอีกรอบอะไม่รู้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะ เพราะว่าอยู่ในทะเลด้วย ไอตัวที่ไหนอยู่ในทะเลนี่คือชอบเกลือตลอดเลยอะเดี๋ยวเราจะไปดู skill ก่อนดีกว่านะว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างจะโหดหรือเปล่านะ ตามที่อ่านใน skill นะคะ มันจะบอกว่าสามารถพุ่งขึ้นในร่างฉลามอย่างรวดเร็ว แล้วก็สร้างความเสียหายบริเวณศัตรูแนวหน้านะ และในบริเวณนั้นอาจจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ต่อศัตรู2ตัวที่มีพลังชีวิตสูงสุด แต่ไม่รวมกับสิ่งที่เรียกมานะ อาจจะเหมือนกับตัวของตัวชะเอมนะที่มีเรียกตัวริ้วล้อออกมาเนาะอันนี้เราจะไม่ได้สร้างความเสียหายแก่มันนะสำหรับคุกกี้ฉลามเชอร์เบตตัวนี้มันมี mark ไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะก็คือความเสียหายที่กำหนดไว้นะ ความเสียหายที่ไม่สนใจพลังป้องกันแล้วก็เอฟเฟกต์การลดความเสียหายของฝั่งตรงข้าม หมายความว่ายังไงเนี่ย ไม่สนใจพลังป้องกัน แล้วก็เอฟเฟกต์การลด ก็อาจจะหมายถึงพวกสมบัติหรือเปล่าพวกท็อปปิ้งอันนี้เราไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะคะ สำหรับคุกกี้อีกตัวที่มันอัปเดตมานะ ก็จะเป็นคุกกี้รสน้ำหมึก อันนี้ทุกคนอาจจะเห็น teaser ไปแล้วบ้างเนาะสำหรับรสน้ำหมึกตัวนี้จะเป็นคุกกี้ระดับ epic อีกตัวนะคะ เป็นคุกกี้สายเวทมนต์เนาะเดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆกันก่อนดีกว่าเนาะตัวเนี้ย skill คือมันจะสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจยักษ์แห่งหมู่เกาะโผล่ขึ้นมานะแล้วก็ขยี้ทุกคนด้วย หนวดใช่ไหมตามที่เราเคยเห็นใน teaser มาแล้วอาจจะแบบหนวดฟาดศัตรูแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้เนาะการอัปเดตถัดไปนะคะ จะเป็นการปรับปรุงฟังก์ชันโหมดแก้ไขอาณาจักรเนาะก็คือมันจะเพิ่มฟังก์ชันที่เราสามารถดูประเภทของที่เราใช้ตกแต่งในอาณาจักรอะในคลังได้ เช่นพวกสิ่งปลูกสร้างไอเทมตกแต่งพื้นพวกน้ำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันนะคะจะเป็นเพิ่มโหมดเก็บที่สามารถลากสิ่งตกแต่งต่างๆ พวกสิ่งปลูกสร้างในอาณาจักรเนาะเอามาไว้ในคลังได้แบบสะดวกมากขึ้นเราไม่ต้องแบบว่า ต้องมานั่งคลิกค้างแล้วก็กดเข้าไปอะไรประมาณนี้เนาะมันอาจจะแบบสะดวกมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันละกันนะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะคะแล้วก็การอัปเดตสุดท้ายและท้ายที่สุดจริงๆนะก็จะเป็นการปรับปรุงเมนูท็อปปิ้งนะการปรับปรุงครั้งนี้นะคะก็คือมันจะสามารถดูค่าพลังเพิ่มเติมจากการอัปเกรดท็อปปิ้งได้ทันทีที่หน้าต่างการอัปเกรดนะอันนี้ก็จะสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะอันนี้เราจะสามารถจัดการกับท็อปปิ้งที่คุกกี้ตัวอื่นติดตั้งให้อยู่ในหน้ารายการท็อปปิ้งได้ด้วยนะ อันนี้เราไม่มั่นใจว่ามันเป็นยังไงหรือว่าเราไม่เข้าใจภาษาไทยหรือเปล่าเดี๋ยวพอมีการอัปเดตแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบอกอีกทีแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับการปรับปรุงเมนูท็อปปิ้งอันนี้นะคะสำหรับการอัปเดต patch ในวันที่3สิงหาที่จะถึงนี้นะคะเราก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ